สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำภาพสวยๆน่ารักแบบนี้นะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ ภาพแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้ในการเปิดร้านตอนเช้านะคะ ใครที่อยากทำภาพแบบนี้ก็มาชมกันเลยจ้า เดี๋ยวอันนี้เป็นภาพไตเติ้ลให้ดูนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเปลี่ยนสีตรงไหนอะไรยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปก่อนเลยนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไง แล้วก็เตรียมข้อความเหล่านี้ไว้ ก่อนที่จะทำภาพเราก็ต้องเตรียมภาพประกอบไว้ให้เรียบร้อยนะคะ อย่างดาก็จะมีการเตรียมภาพสินค้าที่เป็นรูปการ์ตูน หรือว่าภาพของดาเองนะคะ หรือว่าคำที่ดาจะใช้ในการแต่งตกแต่งภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ แอปที่เราใช้ในวันนี้เหมือนเดิมค่ะ ไอบิสเพ้น นะคะ ไอบิสเพ้น แอปเดียวครอบจักรวาลนะคะ โอเคจะไปกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เข้าไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายบวกเลือกหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ปรับภาพพื้นหลังให้เป็นภาพโปร่งใสนะคะ แล้วก็เลือกฟิลเตอร์ค่ะจากนั้นเลือกกรอบนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มช่องว่างแล้วก็ช่องตารางเข้ามาค่ะ เลือกตารางแล้วก็ปรับขนาดขนาดตาราง ปรับเปลี่ยนสีความหนาความเข้มตามความต้องการของเราเลย วันนี้ขออนุญาตใช้ในโทนสีส้มนะคะ แล้วก็ปรับความจางนะคะ ใช้สีเส้นขอบเป็นสีขาวค่ะ แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะ เพิ่ม layer ขึ้นมาอีกค่ะ บวกรูปภาพของเราเข้ามาแบบนี้เลยจ้าแล้วก็ปรับตกแต่งรูปภาพให้อยู่ในขนาดพื้นที่ที่เราต้องการนะคะ ทุกคน กดเครื่องหมายถูกแล้วกดยกเลิกจ้า จากนั้นเลื่อน layer ของภาพลงมาไว้ข้างล่าง แล้วก็กดกรอบเฟรมนะคะ เพิ่มกรอบเฟรมสีขาวขึ้นมาข้างหลังเลยจ้า ทำแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ปรับกรอบเฟรมสีขาวแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ นี่เลยค่ะ กดเลือกนะคะ แล้วก็ปรับขนาดของเส้นกรอบของเส้นกรอบสีขาวที่เราใช้แล้วก็เลื่อน layer ขึ้นมาไว้ใต้ภาพของเราเลยค่ะ จากนั้นปิดตาภาพที่เราจะใช้นะคะ แล้วก็อย่าลืมปิดตาภาพของเส้นตารางพื้นหลังด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เทสีขาวลงไปเลยค่ะ นี่เลยเทลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาเลือกที่แปรงสีนะคะทุกคน อันนี้คือเราลองเปิดตาดูนะคะว่าทุกอย่างอยู่ในโอเคหรือยัง เราจะมาเลือกที่แปรงสีนะคะ เพื่อที่จะมาปรับตกแต่งเส้นขอบของพื้นหลังสีขาวของเราตรงนี้นะคะ ได้เป็นคนวาดไม่เก่งนะ ขอใช้ไม้บรรทัดนะจ๊ะ โอเคค่ะ จากนั้นเลือกแปรงสีที่เราชอบได้เลย วันนี้ออกมาโทนดอกไม้สีขาวแล้วกันนะคะ จากนั้นวาดเลยค่ะ วาดยังไงก็ตรงนะ เพราะว่าเรามีไม้บรรทัดแล้ว วาดลงไปเลยจ้าทุกคนจ้า ปืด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 อ่าผิดเอาอีกรอบปืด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 เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็เริ่มเปิดตาของภาพเรานะคะ แล้วก็กดที่ layer ค่ะ แล้วก็ปิดไม้บรรทัดออกไป ค่ะ จากนั้นก็มา layer ด้านบนของรูปภาพนะคะ เลือกอักขระเพื่อที่จะมาเติมข้อความค่ะ จังหวะนี้นะคะ เราจะทำการเติมข้อความที่เราจะใช้ในภาพของวันนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสี เปลี่ยนภาพนะคะ ตามภาพเลยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆทำการหยุดวิดีโอแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ เพราะว่าดาก็ speed วิดีโอพอสมควรเหมือนกันนะคะ อ่าทำการเปลี่ยนสีที่เราชอบได้เลยค่ะ ตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วก็พระอาทิตย์นะคะดาก็จะใช้ อ่าเมนูอักขระนี่แหละค่ะในการเติมนะคะ ใช้อีโมจิใน พื้นหลัง เอ้ย ใช้อีโมจิในเครื่องของเราเลยนะคะ ในการตกแต่งสีสันแล้วก็ตกแต่งภาพของเรานะคะ ส่วนใครที่มีอีโมจิที่ดาวน์โหลดมาจาก Google แล้วก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะก็ทำการเติมข้อความเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ว่าเราจะใช้รูปไหนข้อความไหนนะคะ อันนี้ดาได้นำทำการนำภาพสินค้าเข้ามาวางนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเราขายอะไรนะคะ วันนี้ก็จะออกโทนการ์ตูนหน่อยๆนะ ใครที่อยากทำภาพการ์ตูนแบบนี้นะคะ คลิปที่ผ่านมาดาได้ทำไว้แล้วนะคะ อ่าคลิปที่ผ่านมาดาได้ทำไว้แล้ว ใครที่ยังไม่ดูก็ไปย้อนดูนะจ๊ะ ใช้แอป ไอบิสเพ้น ทำเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ต้องวาดนะคะ เป็นสายทำภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ดากำลังทำการตกแต่งนะคะ ในส่วนของข้อความที่ดาจะเอามาทำในวันนี้นะคะ ก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีตามต้องการนะคะ ตอนนี้เป็นการวาดอยู่นะคะ เป็นการวาด เอ่อ เรียกว่าอะไรวาดภาพพื้นหลังนะคะ ให้เป็นมีดูมีอะไรอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็มีการเติมเส้นขอบของคำว่าสินค้าตัวไหนขึ้นมาเป็นสีขาวนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ ตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ วันนี้โทนของเราเป็นสีส้มเราก็จะไม่หลีกหนีจากสีนี้ได้เลยนะคะ โอเค จากนั้นทำการเพิ่ม layer ขึ้นมาเลือก filter filter นะคะ แล้วก็ทำการเลื่อนหาคำว่าเส้นขอบด้านนอกค่ะ อันนี้นะคะดาก็จะทำการ เพิ่มเส้นขอบข้อความให้กับข้อความนะคะ เพื่อที่จะให้ข้อความของเราเด่นชัดขึ้นนะคะ อ่าหมุนหมุนหมุนหาหาหาเส้นขอบด้านนอกนะคะ แล้วก็เติมเส้นขอบด้านนอกเข้ามาเป็นสีชมพูเบาๆนะคะ นี่คำว่าเปิดร้าน แล้วจ้าก็ ค่ะโอเคไปกันต่อเลยจ้า จากนั้นเราก็จะมาเลือกในส่วนของแปรงสีต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปตกแต่งนะ ตอนนี้เรากำลังเลือกของฟิลเตอร์นะคะ เพื่อที่จะมาเพิ่มในส่วนของเส้นขอบของข้อความตัวอื่นๆนะ อ่าเพิ่มเป็นสีขาวนะคะ ตรงคำว่าเปิดร้านแล้วจ้า แล้วก็ปรับความหนานะคะ ปรับรอยหยักได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ การแต่งภาพนะคะมันไม่มีอะไรยากเลยนะ ทุกคนแค่เรามองแล้วเราสวยแล้วเราชอบ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะมาตกแต่งในส่วนของตัวหนังสือนะคะ ให้ดูมีอะไรก็ขีดขีดเขียนเขียนไปจากทุกคน ใครที่ชอบในการตกแต่งนะคะ ก็ขีดขีดเขียนเขียนไปนะ เออ ขีดขีดเขียนเขียนไปเอาสีที่มันตัดตัดกันมาลงนะคะ มันก็จะทำให้ภาพของเราดูมีอะไรนะ อันนี้เราสามารถที่จะเอามาทำเป็นหน้าปก YouTube อ่า เอามาทำไม่ได้ใช้ได้เพียงแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นหน้าปก YouTube เอามาทำเป็น เอ่อ ภาพในการขายสินค้า หรือว่าเอามาทำเป็นหน้าปก Facebook ต่างๆ นานาใดๆได้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมีการนำสื่อโฆษณาเข้ามาอีกนิดหน่อยนะคะ สื่อโฆษณาก็คือช่องทางการติดต่อของดาเองนะคะ ใครที่ อยากที่จะไปติดตามนะคะ ชีวิตแม่ค้าออนไลน์สาวน้อยแบบดาเองนะคะ ก็ไปได้ที่ Facebook ดารุณีจันทร์สมตามนี้เลยนะคะทุกคน ตามที่พิมพ์เลยนะคะ Facebook ดารุณีจันทร์สมนะคะ ตืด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  ก็ทำการปรับภาพนิดหน่อยนะคะ เวลาที่เราแต่งภาพนะคะ เวลาเราใช้โทนสีอะไรเราก็ให้ยึดอยู่ในโทนสีนั้นนะคะ อย่าอย่าหนี อย่าหนีโทนสีที่เราใช้ในการแต่งนะคะ มันจะทำให้ภาพของเราลายตามากเกินไปค่ะ อ่ะ เอาแหละ ตอนนี้นะคะดาก็แต่งทำการตกแต่งจวนจะเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเสร็จแล้วเรียกได้ว่าเสร็จแล้วก็ว่ากันได้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ภาพสวยๆนะคะ ไปตกแต่งได้แล้วทำการบันทึกภาพได้เลยจ้า